สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ ลองทำหรือยังคะสิ่งที่เมื่อกี้ครูบอกไปเมื่อตอนเช้าว่า ตั้งใจปักธง แล้วตั้งใจทำให้สิ่งที่คุณปรารถนานั้นปรากฏขึ้น โดยการเริ่มปักธง สิ่งที่คุณต้องทำคือ คุณปักธง และมีศรัทธาเชื่อมั่นในเจตนาของคุณในความดีที่คุณทำมา คุณจะต้องรำลึกถึงความดีแต่ละอย่างแต่ละอย่างที่คุณทำมา จากนั้นวันนี้นะคะ เคลื่อนไปในชีวิต ด้วยการรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณ count your blessing ตั้งแต่ว่าตื่นเช้าขึ้นมา คุณได้ใช้ไฟฟ้าหรือยัง คุณก็รู้สึกขอบคุณผู้ผู้ประดิษฐ์ไฟฟ้า ได้เจอเพื่อน ได้รับอาหาร ได้เสื้อผ้า ทุกอย่างที่คุณได้รับสิ่งดีๆมาตลอดวันนี้ ให้คุณรู้สึกซาบซึ้งเข้าไปถึงจิตใจเลยว่า คุณรู้สึกเป็นคนที่โชคดี ซาบซึ้งขอบคุณกับสิ่งดีๆที่คุณได้รับในวันนี้ แล้วเริ่มทำแบบนั้นนะอย่างซาบซึ้งทุกวัน แม้กระทั่งการที่คุณน่ะยืนอยู่ในบ้าน ก็ให้คุณน่ะรู้สึกซาบซึ้งที่คุณได้อยู่ในบ้านหลังที่คุณอยู่ในบ้านหลังนี้ รู้สึกซาบซึ้งในแต่ละขณะ แล้วใช้ความรู้สึกซาบซึ้ง ความรู้สึกเป็นคนโชคดีนั้นนะคะ สร้างขึ้นไปจากสิ่งนั้น ทำให้สิ่งดีๆปรากฏขึ้น วิธีการที่จะเปลี่ยนชีวิตไปในด้านที่ดีซ้ำแล้วซ้ำเล่า คือการทิปความรู้สึกในตัวของเราเอง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คือให้ความรู้สึกที่ดีมากกว่าความรู้สึกที่ไม่ดี ในแต่ละวันถ้าหากเราปล่อยปละละเลย มันจะง่ายมากเลย ที่คุณอาจจะคิดความรู้สึกด้านลบที่คุณไม่ชอบสิ่งนั้น ไม่พอใจกับสิ่งนี้ ไม่ชอบสิ่งนู้น แล้วโดยที่ไม่รู้ตัวค่ะ มันก็จะพอกพูนขึ้นเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มากกว่าในชีวิตของคุณ ดังนั้นคุณจะต้องจดจำกฎ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ว่าในแต่ละวันคุณจะต้องคิดถึงสิ่งที่ดี Tip the balance of feeling in your life แปลว่าทำให้ความสมดุลในชีวิตของคุณน่ะปรากฏขึ้นที่การคิดสิ่งดีมากกว่า มากกว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป แล้วจากนั้นนะคะ พูดถึงเป้าหมายของคุณ แต่ละครั้งที่คุณพูดอ่ะ มันจะส่งคลื่นความถี่ออกไปในโลก ทำให้คุณอ่ะสามารถเห็นภาพได้ ยกตัวอย่างเช่นในหลายครั้งเวลาที่คุณคิดอยากทำอะไรบางอย่าง แล้วคุณรู้สึกว่า มองไม่ออกเลยอ่ะ คิดภาพไม่ออกเลยอ่ะ เพราะในขณะนั้นน่ะ หัวของคุณอ่ะ ไม่นึกมันไม่ออกใช่ไหมคะ ดังนั้นคุณอ่ะจะต้องหมั่นพูดถึงมัน จนกระทั่งคุณอ่ะเห็นภาพมัน คิดภาพมันออก มองมันได้อย่างทะลุปลุกโปร่ง ว่าคุณต้องการทำสิ่งใดให้สำเร็จ อย่ายอมปล่อยชีวิตตัวเองไปกับความรู้สึกที่มันไม่เป็นประโยชน์ อย่าปล่อยความรู้สึกตัวเองไปกับเรื่องไร้สาระ ปักใจไว้กับสิ่งที่เป็นคุณประโยชน์กับชีวิตของตัวเอง แล้วทำให้ความคิดของคุณน่ะวนรอบอยู่กับสิ่งที่เป็นประโยชน์ เป็นคุณค่าทั้งประโยชน์เบื้องต้น ประโยชน์เบื้องกลาง และประโยชน์ระยะยาวในชีวิตของคุณ ปักใจลงไป ปักธงลงไปว่าต้องการสิ่งใด แล้วเคลื่อนไปในระดับพลังงานสูงสุด มีความรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณ แม้กระทั่งคนที่ช่วยคุณหรือช่วยเหลือคุณเพียงเล็กน้อย ไม่ว่าใครก็ตามที่มีผลมีอิทธิพลกับชีวิตของคุณ ช่วยคุณมีงาน ช่วยคุณมีบ้าน ช่วยคุณมีคนรัก ช่วยคุณได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ช่วยคุณได้เรียนรู้ความรู้สึกที่ดี ช่วยคุณคิดเป็น ช่วยคุณได้มีความสุขเป็น ช่วยคุณได้เจอเพื่อน ช่วยคุณได้มีเพื่อน อะไรก็ตามที่ใครคนไหนทำให้คุณแม้เพียงเล็กน้อย คุณก็จะต้องรู้สึกขอบคุณมากขึ้น แล้วสิ่งนั้นน่ะจะย้อนกลับมาหาคุณราวกับถ่ายเอกสารเลยทีเดียว อะไรที่คุณคิด ลองคิดว่าโลกอ่ะจะถ่ายเอกสารความรู้สึกนั้นน่ะกลับมาให้กับคุณ มอบให้คุณร้อยเท่าพันทวี ดังนั้นหากคุณคิดในด้านที่เป็นด้านลบ โลกก็จะถ่ายเอกสารกลับด้านลบกลับมาให้คุณอีก ดังนั้นคุณต้องการให้โลกถ่ายเอกสาร ความรู้สึกแบบไหน ความรู้สึกแบบไหนกลับมาให้คุณ จงคิดแบบนั้น Photocopy Machine ของโลกนี้ ก็จะส่งสิ่งที่ดีและยอดเยี่ยมมาให้คุณ ครูเชียร์นะคะ ลองลงมือทำดูแล้วมาเล่านะคะ สวัสดีค่ะ